This is fresh bread. Corner Bakery.
เล่นไม่เข้าเรื่องจริงๆค่ะ สาวทำคลิปถอดกางเกงในซุกขนมปังร้านซูเปอร์มาร์เก็ต โดย NDTV รายงานว่าโคอี้โลเปส อินฟลูเอนเซอร์สาวชาวอังกฤษกำลังถูกสอบสวน กรณีที่เธอทำคอนเทนต์ถอดกางเกงในของตัวเอง ก่อนเอาซุกไว้ในขนมปัง ภายในชั้นวางขนมของซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งหนึ่ง ท่ามกลางสายตาของลูกค้าคนอื่นๆ ที่มองดูด้วยความแปลกใจ จนเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเลยทีเดียวค่ะ โดยคลิปดังกล่าวค่ะ โคอี้โลเปส ได้ถอดกางเกงในสีชมพูของตัวเองโชว์ ก่อนจะเอาไปซุกไว้ในขนมปัง ที่วางอยู่บนแผงขายภายในซูเปอร์มาร์เก็ต จากนั้นเธอก็เข็นรถเข็นเดินออกไปทันที ท่ามกลางสายตาของลูกค้าคนอื่นที่อยู่ภายในร้านค่ะ ขณะที่สื่อท้องถิ่นรายงานว่าซูเปอร์มาร์เก็ตดังกล่าวเป็นของเครือเมอร์คาโดนาซึ่งล่าสุดทางร้านกำลังสอบสวนเอาผิดทางกฎหมายกับเธอแล้วค่ะ เนื่องจากเกรงว่าจะเป็นอันตรายกับลูกค้าคนอื่นๆ อีกทั้งทางร้านค่ะยังถูกชาวเน็ตตั้งคำถามถึงความสะอาดอีกด้วย เนื่องจากการกระทำของอินฟลูสาวรายนี้ เมื่อเข้าไปส่องอินสตาแกรมของเธอ ก็พบว่าโลเปสมักจะทำคอนเทนต์ถอดกางเกงในของเธอ และทิ้งเอาไว้ในสถานที่ต่างๆ เช่นร้านสะดวกซื้อ สนามกีฬา ปั๊มน้ำมัน และข้างทาง และอีกมากมายเลยล่ะค่ะ